หนุ่ม กรรชัยเครียดมานานวันนี้ยิ้มได้แล้วเมื่อเจอซุปตาสาวคนนี้ ตลอดเกือบ2อาทิตย์ที่หลายคนยังรอคอยการสรุปคดีข้อเท็จจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกับแตงโมนิดา ก่อนพลัดตกแม่น้ำเจ้าพระยาเสียชีวิต เมื่อคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมา โดยอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่ทำงานอย่างหนักเพื่อช่วยหาความยุติธรรมให้กับแตงโมคือหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอย พิธีกรรายการดังที่เจ้าตัวแซวตัวเองว่าตั้งแต่มีข่าวนี้คือขอบตาดำไปหมดแล้ว ล่าสุดคุณพ่อหนุ่มสดใสขึ้นมาอีกครั้งแล้วจ้า เมื่อได้เจอกับซุปตาสาวตัวแม่ของไทยอย่างเบลล่าราณีแคมเปญมาร่วมรายการสามแซ่บพ่อก็ได้แจกรอยยิ้มสดใสให้ทุกคนได้เห็น จนโดนแซวว่าตามข่าวเครียดๆมาหลายวันวันนี้พ่อได้ยิ้มแล้วนะ ความสดใสของแม่นาย งานนี้ทำเอาแฟนคลับปักหมุดรอชมเทปนี้กันรัวๆจ้า